สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่าชาแนลนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมาเบิ่งว่าเจ๊แดงเพิ่นสิเลขตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับดอลล่าได้แวะมาเห็นคุณแม่ขายลอตเตอรี่นะครับเพิ่นได้ย่างเข้ามาในเฮียนเจ๊แดงดอลล่าก็เลยตามเข้ามาเนาะพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นะครับว่าเจ๊แดงเพิ่นซื้อตัวใดนะครับ
เอาสนใจก็ทักมา
ผู้ใดสนใจ
คุณน่ะพนักงานกำลังแพ็ค
นั่นครับผม
พนักงานเจ๊แดง
กำลังแพ็คของอยู่ครับพี่น้อง
ส่งแล้วไปเซนี่มาเอาว่าหันรถปิกอัพหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยว
ซื้อลอตเตอรี่ตัวใดเบิ้ลเบิ้ลละมั่งเลขดัง
ตัวใดล่ะเจ๊
โอ้ยเมื่อคืนนี่ฝันเออ
เออฝันว่าหยัง
บอกที่นี่ที่เดียว
ครับ ครับบอกก่อนเลยครับผม
เออเออเออ
เมื่อคืนนี่มื้อเช้านี่
เอาแม่ทำอะไรเนี่ย
ครับ
ตื่นขึ้นมา
ครับ
อะไร
น้ำก็บ่ทันกินยาก็บ่ทันได้กินอยู่
แม่ทำอะไรเนี่ย
เอาฝันตัวใดล่ะเจ๊
เอา
ฝันมาฟังเจ๊แดงฝันเดียว
เออเออเออ
เอามาทันเจเดีย
ครับ
มา
ฝันแต่ว่าเฮ็ดยังนี่เฮ็ด
ฝันพอดีลอตเตอรี่ก็มาพอดี
เข้ม
ครับลอตเตอรี่มาผมเห็นหลังไวๆนะครับผมเลยเข้ามาเลย
เราบ่ต้องทาย
เห็นลอตเตอรี่มาพอดีที่
ครับ มาพอดี
อืม
สิได้หูว่าเจ๊แดงซื้อตัวใดเนาะพี่น้อง
จังว่าเพิ่นพาเพิ่นฝันเด้
นะครับ
เจเดีย
ฝัน
แล้วเพิ่นฝัน
ฝันมา
มื้อเช้านี่ตื่นขึ้น
เพิ่นฝันเพิ่นคักฝันแน่
เปิดไฟเนี่ยบ่เห็น
เว้าสู่ฟัง
นะฮะ
หงดิ
ผู้ใดสนใจคิมทักไลน์เขามานะคะ
ครับ
ก็ สบู่เจเดีย add ไลน์เขามาขึ้นหนาสดเลย
นี่ครับพี่น้อง
นา
อาบน้ำเพิ่งเดียว
ดูเฮ็ดงานส่งเอง แอดมินล่าไปธุระ
ใครอยากเขา
เฮ็ดส่งงานเองบัดนี้
แอดมินติดธุระนะครับ
กลุ่ม add ไลน์เขามาในเบอร์โทรให้ทางหน้าจอนะคะเนาะ
โอ้ย แพ็กเองหน้าดำบ่หรอ
เอาคือบ่เอิ้นมาเฮ็ดซอยมื้อคืน
บ่ครับหน้า
เปิดไฟเนี่ย
สวยเนียนอยู่ครับผม
เปิดไฟแหน่
เปิดให้ยังแล้วนี่
เมื่อ
เฮ้ยมันดับรวด
อยากว่าท่านได้กินข้าวแล้วน้ำงานส่งลูกค้าย่านว่าท่านไปซะนี่
ค่ะ
ไปซะนี่รับไปแล้ว
เดี๋ยวสิเอาน้ำมาให้
ครับ
หลับไปแล้วนะคะเนาะ
เจ๊แดง
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับผม
ตีลอตเตอรี่กับมาในมือนี่ป้าด
คุณแม่แผงนี่เพิ่งมาบ่ครับผม
ค่ะเพิ่งมาค่ะ
ตัวได้ขาย
อืม
เดือนสกาว
ดี
ครับผม
อันนี้น้ำเสิร์ฟเจ๊แดงก่อน
จองตัวได้ไว้ก่อน
โอ้ให้เจ๊แดงเปิด
เพิ่นกินยา
ให้เจ๊แดงเปิดแผงเลยตัวนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อนะครับผม
เดือนสกาวจองไว้ตัวใดก่อน
ว่าสิบ่ซื้อแล้วหน้าลอตเตอรี่นั่นนะ
นะครับ
เพิ่นฝัน
เจ ลอตเตอรี่
ครับ
ค่ะ
เจเดียนจองไว้ตัวใดก่อนเจเดียนเพิ่น
นี่ครับ
อ๋อเจ๊เดือนสกาวเพิ่นสั่ง0770ค่ะเอาเบิดแผงเพิ่นว่า
กับยัง
0770
79
กับ 7997จ้ะ
กับ 79นะครับ
มื้อคืนไปเบิ่งคลิปไปที่แล้วเฮ้
ค่ะ
เดือนสกาวเพิ่นสั่งไว้แต่ 2-3มื้อแล้ว
นักขวัญเต้นจึบจึบจึบไหม
จังว่าเอาเลขมาส่งเพิ่นนำมันล่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาคือว่าไม่เป็นสุดบัตรเรียกอย่างคือว่าไม่เป็นสุด
7997 7
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มันกันแล้วแต่ค่ะ
โอ
มันก็มีเป็นชุดชุดหนึ่งกับปีกสามก็
้
มื้อคืนนี่
มีลังมองอะนะคะ
เดี๋ยวมึงน้ำกัน
มื้อเช้านี่ตื่นขึ้น
ตั้งชื่อกัน
ครับ
มา ว่าสิลุกมานึ่งข้าวใส่บาตรฝนตก นอนคิดโอ้ยร่างกายเราบ่ไหว
อือฮึ
ก็บ่ฝืนลุกแล้วว่าซั่นเด้ ก็เลย เอ๊ะคิดอยากมันใส่บาตรคิดโอ้ยร่างกายเราคือบ่ไหวแท้ ก็เลยนอน นอนไปนอนมาเสียบไปเสียบไปแล้วเลขออกว่าซั่นเด้ บัดนี้ก็ตื่นเลยเด้เสียบไปในบ่ถึงนาทีน่ะ
ครับ
เสียบไป ฝันว่าเลขออกเห็นเป็นโตเลย
ค่ะ
ครับตัวใดครับเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวให้ปริศนา
เดี๋ยวหากัน
ครับ
เพราะว่าเจ๊แดงมันกำลังเลือก
นอนไหลฟันไหลวะ
มามื้อเช้าบ่เคยฝันอีกแล้วเด้
บ่ บ่
โอ้ยสามโตพุ่นเด้โอ้ยนี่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 โอ้ยมีซ้ำ
ควร บ่
ใช่ครับ
โอ้ย
ตัวใดครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่ เอ้ยนี่แล้วสามโตนี่แล้วมื้อเช้านี่
โอ้
อ๋อ
มื้อเช้านี่สวยแล้ว
089
089นะครับผม
จนพาสิทางปรุง แจ้งแล้วแต่ว่าหันลุกบ่ไหวก็เลยนอนนอนเสียบไป
089
ว่าเลขออก089เหลียวเห็นเลย
ครับ
เออ089เหลียวเห็นเลยบัดนี้ก็ตื่นเลยแหมเอ้าเสียบไปบ่ถึง
เบิ่งหน้าเพิ่นตื่น
เสี้ยววินาทีเอ้าตื่นเต้นเห็น
มันเห็นสามตัวเด้
เห็นตรงพอดีนั่นแหละเห็น
ครับ
ตรง
สามตัวตรงพอดีเลยนี่แม่น
สามตัวตรงนี้สิได้ป่ะครับ
นี่แหละ
089ว่าซั่น
โอ้เพิ่นได้ซึ่งสามตัว
มีใบเดียวป่ะครับ คุณแม่
อันนี้มันเบิดแล้วมันเหลือแต่เป็นคู่
เลี้ยวมาพ่อพอดีเห็นว่ามันก็ตื่นเต้นซั่นตัวนี่
ตัวนี้สิติด
แต่ว่า89เอาเลยเนี่ยเอาเร็วๆ
เอา
89นี่เป็นคู่นี่ก็อี
89 มาเลย 89มาเลย
เอาหมดเลยตัวนี้
เจ๊แดงมันจะเอาเบิด
เอาเลยนะครับผมเอา
ว่าสิพอซื้อ
กลับบ่ค่ะ
89
ลอตเตอรี่เด้เนาะ
เจ๊
นี่เป็นเลขดังนะ
บ่ว่าเดี๋ยว
เลขดังเด้
เลขดังอยู่แล้วล่ะ
เลขดังบ่
98เป็นคู่นี่
เพราะว่าหลายสำนักติดเก่างวดนี้
98 ก็เอา
แม่นอยู่แต่ว่ามันเลข89มันเลขดับเลขดังเลขอันอยู่แล้ว
เขาเจ้าว่าเก้าบ่มาหลักสิบแหม
อืม
เก้าบ่มาหลักสิบ
แต่เฮากันไว้
ครับ อ๋อของเจ๊แดงเอา 89 แล้วพี่น้อง
บ่สิกันทางใหม่ดอก92ผู้ใดเนาะก็บ่มาหลักสิบ
อืม
แต่แปดหลักห้าหลักห้ายังบ่
ห้านี่ค่ะ นี่ค่ะเจ๊
หลักห้านี่ห้าห้าเจ็ด
57
เออพอหลุดน้ำอยู่นั่น
นี่57
ซื้อโรตีเจ็ดน่ะคอยมัก
57 58เดี๋ยวบัดนี้โอ๊ย
58ไปเลขดับ
58ถือเอาไปหมดแล้ว
บ่
ใส่แล้ว
ใครเอา
58 อัน
อื่น
แฟนพหัส
ใคร
75เดี๋ยวบัดนี้75 เดี๋ยว
ไอ เจเพนเอาแล้ว
เจเพ่
บ่
76เอา 75
น
กวาดเรียบ
อ๋อ
75ก็เอาบ่
โอ้ย
เจเพนกวาดเรียบ
นี่เด็
เอารถเป็นหลักสิบหลักหน่วยได้
แล้ว58
นี่เด้นี่เด้ 75นี่
นะเจ็ด
ยัง
เด้
เอานะครับของเจ
ไปเดียวบ่
มีเท่านี้บ่ 75
แดงมี 75 กับ89พี่น้อง นะครับ
อันนี้75เลขคุณกัลยาสิซื้อดอกแต่ว่าเลขฝันนี่ตัวนี้
เอาเลขคุณกัญญา เลขคุณกัญญากับเลขฝัน
ตัวนี้ได้หลายได้เนาะ
ว่าอย่าว่าของข่อยเบิดเท่านั้น
89 89 89
อย่าว่าของข่อยตะเกียกข่อยไม่ข่อยไม่เบิดเถาะ เด็กจะใคร
89 89ได้จักใบหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าใบ
89 5ใบ
อ๋อ
แต่ว่าตรงๆเลยคือ089คือตัวนี้เลยนี่
ครับ
นี่ใบเดียว
089มีใบเดียวบ่ครับคุณแม่
ค่ะ
ตอนนี้ละสิถือมัน
ใบเดียว
อันนี้เป็นฟันเลขสามตัวฟันมือเศร้าดิ
ก็ถือดอก
อันนี้เลขของผู้ใดครับ57นี่
อันเลขกันของแม่
ฟันมือเศร้า
คุณกัญญา
กัลยา
อ๋อครับผม
ซื้อดอก
089โอ้เลขงามเลยนะ
นี่ครับพี่น้อง
อีก85ตัวนึงนั่นน่ะ
นะครับเนาะ
เป็นหานเพิ่นเมาล่ะ
95 59ตัวนึงนั่นน่ะ
นี่ครับพี่น้อง
59บ่
สองตัวนะครับ
เก้าหาคือสิบ่มีดอก
59 ยันบ่กล้าเบิดเด้อเบิดแล้ว
57กับ 89
บ่อยู่ดอกเก้าหามันดังไปโหลดแล้ว
59บ่อยู่ดอก
ดัง
แล้วก็58 85 เด้
นะครับเจ๊แดงกำลังเรียกอยู่พี่น้องอีก
58
มันค่อยได้ยัก
นี่เด้นี่เด้ 75แหม
นี่ดิ เออนี่ไม่ให้ข่อยเนี่ยมันเป็นเลขจุดถูกข่อย
เลขจุดธูปของเดือนสกาวตัวใด
559
75นี่ไหม
559เนาะ
แต่มันดังพดนะ
ดังแห้งดิ
เอา 72
995
นะครับของเดือนสกาวก็มีครับพี่น้อง
เพิ่นหลุดมานำ
แต่มัน 073มันหนามากอยู่เลขข้างหน้า
เอาโลด
นะครับ
อ่า 58บ่มี
ไอ้ของเดือ
ดังแล้ว ออกแต่ตัวงามๆตัวบ่งามสิออกมั้ง89มั่นใจว่า589จังได๋ฝันว่าได้089สิซื้อ500จัก500อยู่นี่
ส่วน
ซื้อ
ครับ
ว่าเจ๊แดงเรามักเด้
นี่ครับ
เอาฝันได้มันก็มักบ่มักก็ต้องซื้อเด้นานๆที่ฝันเห็นแหม
จ้า
คันบ่มันสิพลาดโอกาส
โดนๆเนาะ
ว่าสีเศร้าซื้อเลข
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังบ่ทันซื้อได้ล่ะ
นั่นล่ะ
นี่เพิ่งจะซื้อนี่
ได้ห้องข่อย ได้ห้องข่อย
ก็ได้ล่ะ
ของเสน่ห์
59คือได้
เอา
ได้มาจากไส
ได้อยู่นี่ละเอา0770บัดนี้
ค่ะได้เท่านั้น
ของเดือนสกาวมี
ค่ะ
07กับ59
แต่ว่าเน้นๆเด้อ07
97 07นี่เน้นเลยบ่
เน้นๆฟันธงตัวเดียวรถแต่ว่านี่ทะเบียนรถซื้อๆดอกนี่
มันต้องเป็น
อ๋ออันนี้ทะเบียนรถเนาะ
อืม
79ก็ 7นะครับ
บ้านเลขคืองานแถวนี้ไหม
97
797
อืม
97ก็งามอยู่
บ่ 797 3ตัวไหม
อันนี้มันมีหาใบจ้ะ
แม่นบ่ เอาเลขเดือนสกาวก็มีซ้ำนี่แล้วบ่ซื้อหลายตัวดอกงวดนี่ซื้อซ้ำนี่ล่ะ
ครับอ๋อนี่ครับ
ซื้อสองตัวนี่เด้อแต่ว่าหาเก้านี่คงสิบ่ซื้อดอกเพราะเป็นเลขดังแล้วบ่เอาแต่ว่าลอตเตอรี่มันหาถึงรางวัลที่หนึ่งซื้อ
ครับ
แมน
ครับ
มันหาถึกลุยๆไป
มันรุยๆเจียดๆแต่ 69นี่บ่มักไม่บ่
แม่นเอาฮะเพราะว่ามันถือกับเลขจุดธูปพอดีไหม เลขจุดธูปมื้อวันพระ
อ๋อ
83เนี่ย
อันนี้
ซาแนล
อืม
นี่ครับพี่น้องเลขจุดธูปวันพระของเดือนตะกาว559เด้อครับ แล้วก็ 0770นี่มาตั้งแต่ไสครับนี่
แต่ว่า อันนี้เป็นเลขสูตรเด้สูตร
83 ก็น่า
โอ้เป็นเลขสูตรคำนวณ
คำนวณ
คำนวณเพิ่น
07นะครับพี่น้อง
แม่นคือได้เจ็ดมาตัวเดียวแต่ว่าตีเอาใส่ศูนย์ใส่น้ำก็คือซื้อซ้ำนี่แหล้วบ่ซื้อหลายตัวงวดนี้สิซื้อแค่สองตัวนี้เด้
อืม อ๋อ
นี่ซื้อสอง
07
กับ79ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปนะ
กับ 79
คันซื้อแล้วเป็นนำๆเห็นบ่
ครับ นี่ครับผม
อ่ะ เอาแคปหน้าจอไว้
ของเดือนตะกาวครับพี่น้อง
เอา83ให้ตัวหนึ่ง83ล่างบนกันระยะมันจะ
อย่าซื้อไปไล่นี่ซื้อซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่
บ่
อืมครับอ๋อ
8 ติด 8อยู่
ซื้อหาถือบ่
เจ๊แดงเหมาลอตเตอรี่นะ
แล้วนี่ เออ
เอามาดูของ
ครับพี่น้อง
ถ้าติด5 ก็มีแต่
เจ๊แดง
นี่ครับผม
5775นี่ ถ้า
นี่ครับ
เนี่ยติด8กับ89นี่83นี่83 4ใบ
ครับ
8อันนี้5ใบ
ติด8นี่เป็น83กับ 89เนาะครับ
เออ แม่น
เอา
แล้วก็ ติดหานี่คือ 75เท่านั้นนะครับพี่น้อง
มันมาง่าย มันมาง่าย 83 นี่มาง่าย
แต่ว่าเจ๊แดงฟันแล้ว
นี่ครับ เป็นเลขความฝัน
089 ฟันอ่ะ 089
089นะครับผม
089ฟันมือสอบ
ตามตัวเลย
089พอดีเจอสามตัวก็ดีใจตัว
นี่ครับ
เนาะ ซื้อนี่จัก 500คน
089 แล้วก็ 75แล้วก็ 83 ครับผม
แล้ว75กับ83เท่านี้ล่ะนี่มีสามอย่างเด้นี่
ทั้งหมดจักใบครับ
เจ้ามือนับ
นี่ครับ
มันหยังนี่
98 เอาอยู่บ่ครับ
98
98 ยังมา
เบิดแล้วเบิดแพง
กลับบ่
กลับให้กูอยู่ ยังว่าเก่ามันบ่อยู่หลักหน่วย
<laughs>
ก็บ่อยู่หลักสิบ
อ๋อ อ๋อนะครับ ตัดสินใจสิกลับก็กลับนะครับผม
กันทึน
มาบอกกันขึ้นเขากันอยู่แล้วทั้งใน ทั้งไม่กันอยู่แล้ว
<laughs> คุณแม่เพิ่นก็เต็มที่คือกันนะครับ
เอาไว้ผู้อื่นเขาเจ้าถือน้ำบ่ดี
เต็มที่เจ๊แดง
เอา
เอาจับไว้ให้
พอแล้ว ใจ
อ๋อเดี๋ยวสิให้
สีไทย
มันหยัง
สรุปให้นะครับ
สรุป
มาสรุป
สรุปนะครับผมเดี๋ยวเดือนสกาวเขียนให้พี่น้องนะครับ
ของเดือน
ห่วยคือของเดือนไม่เลยตอนนี้
ของเจ๊แดงค่ะ
เอาเดือนสกาว
เอาของเดือนสกาวพร้อมเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ สรุปให้พร้อม
ยาวบอก
นี่ครับ07
97
กับ97
กลับด้วยนะ
ครับกลับด้วยนะครับเท่านี้
กลับ
สองตัวนี่ล่ะบ่ต้องซื้อหลายซื้อซ้ำนี่ล่ะ
2 ตัว 27นะครับ
ของแม่
แล้วก็
ของเจแดงนะครับผม
เจ๊แดง
089ตัวเดียวเลย
089ของเจแดงฟันให้ตัวเดียวเลยนะครับเนาะ
อย่าไปเอาหลายตัว
ส่วน 7557ผู้ใดมากันจังตามนะครับผม
แต่ว่าก็ ของคุณกัลยาดอก
กับ 83
เออเอาแต่ส่วนตัวของเฮานี่ล่ะ
75 75กับ 83 คุณกัลยา
ครับเอาแต่ส่วนตัวนะครับนี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
เนาะ
นี่อันนี้คือฝันเจ๊แดงฝันเขียนไว้แน่ว่าฝัน
ค่ะ
ครับ
เลขฝันเจ๊แดง
ฝัน
ครับเลขฝันครับพี่น้อง
ว่าเลขออก
นะครับฝันว่าเลขออกนะครับผม
FC มันจะได้นั่นนำ
เออแม่น
นี่ครับ
089
พิจารณาเป็นแนวทางนะครับพี่น้องนี่ครับผม
แต่ว่าเน้นๆเด้อนี่เน้น
ครับ
เน้น
เลย เม็ดเดียวเลยล่าง
ครับ เดือนสกาวเม็ดเดียวล่าง 07
แต่ว่าไปบนได้แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นุนรัฐบาลเพิ่น
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่านี่มันเป็นเลขงามอยู่นี่97 นี่เพราะว่าเลขเก่ามันมาแห้งเลขของมันมา7ข่อยจับใส่ 97 ตัวเดียวเลยนะ
แมน เลข แมน ไปขายลอตเตอรี่คือกันเลขตัวนี้เขาเจ้าขายดีดีนี่ตัวนี้
แม่น
ครับสรุปแนวทางของเดือนสกาวนะครับ07นะครับกับ97นะพี่น้องของเจแดงฝันนะครับพี่น้องมี089ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่เจแดงเพิ่นได้เว้าให้ฟังนะครับแล้วเพิ่นก็ได้เรียกลอตเตอรี่ มีเท่าใดเพิ่นเอาหมดนะครับพี่น้อง089ชุดเดียวตัวเดียวอันนี้คือเลขฝันเนาะพี่น้องแล้วก็เลขของคุณกัญญาเนี่ยครับที่เจแดงเพิ่นได้ เล่นนำก็คือ57นะครับพี่น้องเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอนลาชาแนลขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ